สวัสดีครับ ผมอยู่กับช่องออยรถดำขุนหาญครับ เออนทัวร์ชาแนลครับ วันนี้มาลงเศษปูนครับ งานจากพี่เขยครับ รถแมคโครจากพี่เขยขุดมาครับ มาหาที่เทครับ มันเข้ายากครับพี่น้อง ต้องตัดง่าไม้ออก กับที่เท เดี๋ยวตัดกิ่งไม้ หน้างานขุดครับ เศษปูน เหลือควรครับ เคลียริ่งเศษปูนออกนะครับ เดี๋ยวน่าจะได้ถมขึ้นนะครับ ก็แล้วแต่เจ้าภาพสิว่าจั่งใดครับ อยู่กับ PC 120 ครับ โคมัตสุ เป็นรถของพี่เขยครับคันนี้ <coughs> รับทุกงานครับ งานชั่วโมง งานซอย งานบัวดิน เต้เบิดครับ ได้ผู้ละห้า ผู้ละหกแล้วครับ ถอยเข้ายากคักครับพี่น้อง โอ้ย หม่องลงเฮาก็บ่แล้วอยู่เด้ รถบ่มีแฮงคือจั่งข่อยก็ควันเหม็นคัด คิวกุ๊บ จัดเลยครับ ทีมงานนี้ดันเองถมเองครับ ไม่มีคนขับ ขับเองครับ เคยขับแต่ 36 47 เนาะ เพิ่งขับ 45 นี่คนละเรื่องเลย แฮงอยู่ แต่ว่ามันเข้าเกียร์บ่คือกันเว้ย บ่ค่อยคล่องครับ หม่องนี้อยากสิน่วมแหน่อยู่เด้อดิ ถอยมาเมื่อกี้ เดี๋ยวตั้งหลักก่อนครับ จั่งสิถอยได้ เอาเบิ่งรถดันครับ ว่าสิจักสิให้อิหยังเบิ่งหยังเนาะ เอารถผมนี่เอากกพร้าวนี่เป็นเบรกครับ <laughs> เบรกบ่ค่อยอยู่ครับ เบรกถอยหลัง ต้องเอาต้นพร้าวเป็นเบรกครับ เว้าเล่นซื่อๆ นะ ให้พอเบรกได้อยู่ น่าสิเต็มหนีพอดีแล้วครับ สิฮอดปุ่นพอดีแล้วมั้ง เดี๋ยวเราจะถอยเข้านะครับ มันติด มันหนืดตรงนี้นะครับนี่ ถอยเข้าบ่บู้รอบเที่ยวที่ 5 ครับ โอ้ เดี๋ยวมาเบิ่งครับ คันหนึ่งคือหายมิดอิมซิม บ่แม่นติดหลุมบ่น้อ คือเบิ่งเป็นหยังเนาะ มีอุปสรรคก็คือหน้างานครับ ที่ทำให้มันเสียเวลา เสียเวลาบ่แล้วง่าย ติดหยัง เปิด ก้อนใหญ่แท้วะ ดำบ่ลงบ่ ว้าย เป็นไงวะ ครับ ข้อเสียของการบ่มีรถแยกครับ มันเป็นจั่งซี้แหละครับ หน้างานมันก็เลยยากครับ เพราะว่ามันเทบ่ลงครับ บ่ได้เปิดท้ายนำ ข้อเสียของบ่ได้แยกมานะครับ เดี๋ยวซอยกันเอาลงก่อน เอา สรุปไม่เสร็จครับผม เที่ยวที่ 10 ครับ วันนี้ เอาไว้ส่ำนี้ก่อนครับ ค่อยสานต่อมื้ออื่นครับ ให้น้องชายมาแล่นเอาครับผม มื้อนี้จบเพียงส่ำนี้ครับผม ขอบคุณครับ